สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมช่างแค็กนะครับ วันนี้มีสินค้านะครับผม มาแนะนำนะครับเป็นรุ่นแต่งซิ่งสองนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีนะครับผมตัวนี้ก็สีสันสวยงามนะครับ เราก็จะทำพวกแก้มนะครับฝากระโปรงแล้วก็ประตูหลังดำให้นะครับ อ่าแล้วก็มีเบาะหนึ่งคู่นะครับ ท่านสามารถที่จะเลือกสีได้นะครับผม ในส่วนของแม็กนะครับก็จะมีแบบ ล้นพอประมาณหรือว่าจะล้นมากๆก็ได้นะครับ ข้างหลังก็ทำสีกระบะก็ใส่วีบาร์ให้นะครับ ติดสติ๊กเกอร์ให้นะครับผมทั้งทะเบียนแล้วก็เป็น หลังหลังกระจกนะครับ ก็เนี่ยครับถ้าชอบแบบล้นๆก็ลองดูนะครับท่านสนใจก็ลองทักมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดิฟให้ดูนะครับว่าจะ ดิฟดีไหมนะครับส่วนตัวรถก็จะเป็นรถ ดิฟขับสี่นะครับ โอเคครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นภาพนิ่งนะครับก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะครับคุ้มค่านะครับ เป็นงานฝีมือนะครับเป็นผลงานจากช่างแค็กนะครับทุกคันนะครับ ท่านสนใจก็อย่าลืมนะครับผมทักไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้เราด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ